อุ๊ยยังไง นนกุลหลุดปาก มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์แอฟ ทักษอรสูง หลายคนนั้นแอบลุ้นแอบเชียร์กันสนั่น หวังว่าสักวันจะได้เห็นนางเอกสาวลูกหนึ่งอย่างแอฟ ทักษอรกับพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์พัฒนาความสัมพันธ์จากคู่จิ้นกลายมาเป็นคู่จริง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีโมเมนต์หยอดหวานแซวกันออกสื่อจนแฟนๆนั้นจิ้นฟินกันจิกหมอนเลยล่ะค่ะ ล่าสุดเมื่อได้เจอกับนนกุลก็ไม่พลาดที่จะถามถึงประเด็นนี้ทันที ก็ได้รับคำตอบว่าก็ชมพี่เขาสวยมาก อยากจะพิมพ์ตอบ แต่ก็เคยชมพี่เขาไปแล้ว เลยเปลี่ยนคำชมไปเรื่อยๆ ถามว่ารู้สึกยังไงก็รู้สึกดีใจอยู่แล้ว ส่วนกระแสที่แฟนๆนั้นลุ้นให้เป็นคู่จริงนั้น นนกุลนั้นก็บอกว่า ก็ถ้าในอนาคตมันพัฒนายังไงก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตและเมื่อถูกถามว่าตอนนี้พัฒนาถึงขั้นไหน เป็นพี่ที่สนิทมากๆคนหนึ่ง แต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในอนาคตเราไม่สามารถกำหนดมันได้ ก็มีคุยกับพี่แอฟอยู่เรื่อยๆ ถึงกระแสจิ้นที่เกิดขึ้น ซึ่งพี่เขานั้นก็แฮปปี้ไปในเชิงบวก ถามว่าเป็นไปได้ไหม คู่จริง ถ้าเป็นคู่จริงเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะอัปเดตกัน แบบนี้แอบลุ้นแล้วนะคะเนี่ย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ